แป้งทิ้นหน้าเด้งนะคะ เป็นเนื้อครีมที่เกลี่ยแล้วกลายเป็นแป้งแห้งเบาสบายหน้า ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะ เป็นแป้งที่ทาแล้วแฟนดูไม่ออกว่าแต่งนะคะ หน้าผ่องออร่า เบลอรูขุมขนทันทีนะคะ แล้วก็ช่วยลดการอุดตัน กันสิว กันแดดในตัวด้วยนะคะ ตลับเดียวจบเลย ใครที่ชอบงานผิวนะคะ บอกเลยว่าตลับนี้คือ love มากๆนะคะ แล้วตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วย ซื้อแป้งหนึ่งตลับนะคะ แค่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท แถมแปรงเทพ แปรงเทพราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ให้ไปเลยฟรีนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะจำนวนจำกัดนะคะ หรือว่าใครจะอยากได้เซ็ตพกพา น่ารักน่ารักเซ็ตเล็กแบบนี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แถมแปรงเทพมินิอันเล็กแบบนี้ให้ด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ เซ็ตสุดคุ้มนะคะ คืนกำไรให้กับลูกค้าที่น่ารักเลยค่ะ คุ้มมากๆ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ มีจำนวนจำกัดนะคะ รีบทักกันเข้ามาเลยค่ะ สั่งวันนี้พรุ่งนี้สวยเลยค่ะ